เสื้อเกราะกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สำหรับเรื่องการฉีดวัคซีนในช่วงนี้ บ้างก็ว่าไม่ฉีด บ้างก็ว่าฉีด ฝ่ายค้านก็ด้อยค่า ฝ่ายหมอก็รับรอง แล้วจะฟังใครดี แล้วจะเชื่อฝ่ายไหนดีว่าควรจะฉีดหรือไม่ฉีด ทีนี้ขอให้ถามตัวเองว่าชีวิตเนี่ยเป็นของใคร ได้คำตอบว่าชีวิตเป็นของกู ถ้าเช่นนั้นเชื่อตัวเองดีที่สุด ถามตัวเองต่อว่าแล้วจะฉีดหรือไม่ฉีด ก็ได้คำตอบว่าถ้าป่วยหรือไม่สบาย กูก็ให้หมอตรวจรักษา ไม่ได้ให้ฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลรักษา เพราะฉะนั้นคนที่หวังดีกับกูจริงๆก็คือหมอ ถามตัวเองอีกว่าถ้าไม่ฉีดต่อไปชีวิตกูจะเป็นอย่างไร หรือถ้าฉีดจะเกิดอะไรกับกูบ้าง ก็ได้คำตอบว่าถ้าไม่ฉีดกูจะไม่มีภูมิคุ้มกันใดๆเลย นั่นหมายความว่ากูต้องตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม และมีโอกาสตายหรือเจ็บหนัก แล้วถ้าฉีดอาจจะมีโอกาสแพ้วัคซีน หรืออาจไม่แพ้วัคซีนเลยก็ได้ แต่ถ้าแพ้วัคซีน อาการจะไม่รุนแรงเท่ากับการติดเชื้อโรค และมีหมอมีพยาบาลคอยดูแลใกล้ชิด หลังจากฉีดกูก็จะมีภูมิคุ้มกันเชื้อโรค ซึ่งอาจมีภูมิคุ้มกันมากหรือน้อย แล้วแต่สรรพคุณของวัคซีนแต่ละยี่ห้อ มาถึงตรงนี้ กูตั้งสมมติฐานว่าไอ้โควิด สิบเก้า มันก็เปรียบเสมือนคนร้ายที่กำลังส่องปืนเล็งหมายเอาชีวิตกูอยู่ตลอดเวลา วันใดเผลอมันยิงกูแน่ ถ้ากูใส่เสื้อเกราะป้องกัน ไม่ว่าเสื้อเกราะนั้นจะมีคุณภาพสูงต่ำเพียงใด ก็ยังดีกว่าไม่ใส่ ถามคำถามสุดท้ายกับตัวเองว่า กูมีปัญญาหาซื้อวัคซีนมาฉีดได้เองหรือไม่ ก็ได้คำตอบว่า ไม่มีด้วยประการทั้งปวง ก็เลยมีข้อสังเกตว่า ก็น่าแปลกใจว่า สสฝ่ายค้านบอกกับกูว่าอย่าฉีด หรือถ้าจะฉีดควรรอยี่ห้ออื่นก่อน ในขณะที่สสพวกนั้นแห่ไปฉีดกันแล้วโดยไม่ต้องเลือกยี่ห้อ ตกลงว่าสสฝ่ายค้านเนี่ยหวังดีหรือหวังร้ายกับกูกันแน่ ณ ตอนนี้กูตัดสินใจแล้วว่าฉีดดีกว่าและควรฉีดโดยเร็วที่สุด แฮชแท็ก ชีวิตกู ที่มาจากในกลุ่มไลน์